ตอนแรกก็มาทำสังฆทานที่วัดศรีเอี่ยม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปไหน ก็เลย search Google Map คาเฟ่ใกล้ฉัน ไอตอนที่ search นี่คือแบบว่าไอที่เลื่อนๆมานี่ไม่ใช่เลยนะ ร้านคาเฟ่เปิดใหม่ อยู่ที่อะไรที่มันเป็นห้างขายเฟอร์นิเจอร์ไฮโซไฮโซหน่อยอะ ของเรามัน no name เราก็ใช้พวกแบบ อีเกียอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อันนี้ก็จะแบบ Chic Republic อะไรอย่างงี้ เคยไปกินขนมกับก๋วยเตี๋ยวร้านอาหาร Chic Republic ปะวะ น่าจะใช่ละมั้ง เนี่ยมันก็อยู่ข้างในห้างเลย ห้องน้ำก็มีแอร์ก็เย็น ไปช่วงวันธรรมดานี่แบบคนไม่มีที่จอดรถก็ฟรี จอดกี่ชั่วโมงก็ได้มั้ง ไม่เห็นรปภ.เขาแลกบัตรอะไรเลยนะ ได้แลนด์มาร์คที่จะแบบว่าว่างๆก็ไปนั่งตากแอร์เล่น ช่วงนี้แอร์ที่บ้านเสียนะครับ แอร์น้ำหยดเยี่ยวแตก เป็นเยี่ยวแมวเลย เขามีซื้อ2แถม1ด้วยเหรอ โอ๊ย มาคนเดียวกินแก้วเดียวก็เบาหวานขึ้นแล้ว เมนูที่สั่งเป็นลีน่าพิงค์ แก้วนี้ก็จะประมาณแบงค์แดงใบหนึ่งแบงค์เขียวใบหนึ่ง ทางร้านเขาไม่มีแบบว่าให้จงให้จ่ายบัตรเครดิตเงินสดนะ มีแต่แบบสแกนจ่ายผ่านมือถือ เท่านั้นหรอมั้ง เฮ้ย พ่อหนุ่มหล่อ แค่นั่งก้มหน้านี่ก็แบบ อื้อหือ เราแม่งแบบ คนละจึคนละแจ๊ะ เฮ้ นี่ที่จอดรถเยอะมาก